แค่ไหว้บรรพบุรุษผิดหลุม จากหนุ่มจนไม่มีอะไร ชีวิตกลับพลิกเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่ความรวยนั้น ไม่ได้มาฟรี ทุกคืนเขาได้ยินเสียงเคาะจากใต้พื้น ทุกครั้งที่หลับตา มีใครบางคนเรียกชื่อเขา อะไรคือราคาที่ต้องจ่าย และถ้าคุณเป็นเขา คุณจะกล้ารวยแบบนี้ไหม ฟังให้จบ เพราะตอนจบของเรื่องนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าไหว้ผิดอีกเลย แค่ไหว้บรรพบุรุษผิดหลุม ชีวิตหนุ่มจนๆกลับรวยพุ่งพรวดแถมได้เป็นถึงท่านประธาน คืนวันศาสตร์จีน ลมเย็นพัดผ่านสุสานเก่า กลิ่นธูปไม่คลุ้งปะปนกับกลิ่นดินชื้น ผมยืนถือธูปในมือที่สั่น รองเท้าแตะขาดข้างหนึ่งเหยียบลงบนกรวดเย็นเฉียบ เสียงจิ้งหรีดดังแทรกความเงียบราวกับกระซิบ ผมเป็นแค่หนุ่มจน เงินติดกระเป๋ามีไม่พอซื้อข้าวมื้อถัดไป มาที่นี่เพราะหวังขอพรจากบรรพบุรุษ แสงเทียนไหววูบ เงาหลุมศพทอดยาวบิดเบี้ยว ชื่อบนป้ายหินเลือนรางเพราะคราบตะไคร่ ผมคุกเข่า ไหว้ลงไปอย่างเร่งรีบ หัวใจเต้นแรงเพราะความอายและความกลัว ทันทีที่ธูปปักลงดิน ลมกลับหยุดนิ่ง ความเย็นไหลขึ้นมาตามฝ่าเท้า ผมได้ยินเสียงหายใจ ทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร ขนที่ต้นคอลุกซู่ พื้นดินใต้เข่าอุ่นขึ้นอย่างผิดปกติ กลิ่นธูปเปลี่ยนเป็นกลิ่นโลหะ เหมือนเลือดสดที่ลอยอยู่ในอากาศ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นข้างหู เรียกชื่อผมชัดเจน ทั้งที่ไม่เคยบอกใคร ผมหันไปมองป้ายหลุมอีกครั้ง ชื่อไม่ใช่นามสกุลของผม เป็นชื่อคนแปลกหน้า หัวใจผมหล่นวูบ ลมหายใจติดขัด มือเย็นชาเหมือนจับน้ำแข็ง เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ พื้นดินสั่นสะเทือน ธูปในมือผมหักลงเอง ตั้งแต่วินาทีนั้น ชีวิตผมเริ่มเปลี่ยน เงินก้อนแรกเข้ามาโดยไม่มีที่มา งานที่ไม่เคยได้ กลับมีคนเชิญถึงบ้าน คำว่าจนค่อยๆหายไปจากชีวิต อาคารสูง ห้องทำงานหรู เก้าอี้หนังที่เขียนว่าท่านประธาน แต่ทุกคืน ผมยังได้ยินเสียงหายใจเดิม ดังมาจากใต้พื้น และทุกครั้งที่ผมหลับตา ภาพสุสานเก่า กับป้ายหลุมศพนั้นยังคงอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังวนรอบเตียงทุกคืน ทั้งที่ผมล็อกประตูแน่นหนา อากาศในห้องเย็นจัด ทั้งที่เครื่องปรับอากาศปิดอยู่ ลมหายใจของผมกลายเป็นไอขาว ผมลืมตาขึ้นกลางดึก เพดานห้องค่อยๆมืดลง เหมือนเงาบางอย่างคลืบคลาน กลิ่นดินชื้นกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนมีสุสานอยู่ใต้เตียง ผมพยายามขยับตัว แต่ร่างกายหนักอึ้ง นิ้วมือไม่ตอบสนอง เสียงกระซิบดังจากปลายเตียง ช้า หนัก และชัด มันบอกให้ผมจำ บอกให้ผมตอบแทน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหิวโหย เช้าวันต่อมา ผมพบรอยดินติดอยู่ที่ฝ่าเท้า ทั้งที่ไม่ได้ออกจากห้อง กระจกในห้องน้ำมีรอยมือ เป็นรอยโคลนชื้น ขนาดใหญ่กว่ามือมนุษย์ ผมเริ่มฝันซ้ำ ฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางสุสาน หลุมศพเรียงรายไม่มีที่สิ้นสุด ป้ายหินทุกแผ่น มีชื่อผมสลักอยู่ ตัวอักษรแดงฉาน ทุกครั้งที่ตื่น หัวใจผมเต้นแรง เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง ธุรกิจเติบโตเร็วผิดปกติ ตัวเลขกำไรพุ่งสูง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลักดัน คนรอบตัวเริ่มกลัวผม สายตาพวกเขาเปลี่ยนไป เหมือนมองเห็นบางอย่างติดตามผมมา ระหว่างประชุม ผมได้ยินเสียงขูดใต้พื้น ดังเหมือนเล็บครูดคอนกรีต พื้นห้องประชุมสั่น น้ำในแก้วกระเพื่อม ไม่มีใครกล้าพูด ผมยิ้ม ทั้งที่ริมฝีปากแข็งค้าง เสียงหัวเราะของใครบางคนดังซ้อนในหัว กลางคืนหนึ่ง ไฟทั้งอาคารดับพร้อมกัน ความมืดกลืนทุกอย่าง ผมยืนอยู่คนเดียว ในความเงียบที่กดทับ เสียงหัวใจดังเหมือนกลอง ลิฟต์เปิดเอง ประตูแยกออกช้าๆ กลิ่นดินพุ่งออกมา ข้างในไม่มีแสง มีเพียงเสียงหายใจลึก เหมือนมาจากใต้ดิน ผมก้าวถอยหลัง แต่พื้นด้านหลังหายไป ความว่างเปล่าดูดร่างผม ภาพสุสานเก่าปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลุมศพเดิม ป้ายหินที่ผมเคยไหว้ผิด คราวนี้ ดินถูกขุดเปิด มือสีคล้ำโผล่ขึ้นมา มันคว้าข้อเท้าผมแน่น ความเย็นแล่นขึ้นถึงหัวใจ เสียงกระซิบดังซ้ำชื่อผมไม่หยุด ผมพยายามร้อง แต่เสียงหายไปในลำคอ มีเพียงลมหายใจขาดห้วง รอบตัวเงามืดขยับเข้ามา ใกล้ ใกล้ จนผมมองไม่เห็นทางหนี พื้นดินเริ่มปิด กลิ่นธูปผสมกลิ่นเน่า ความรวยและตำแหน่งเลือนหาย เหลือเพียงเสียงหัวเราะต่ำ ที่ดังก้องในความมืด และแรงดึงที่ไม่ยอมปล่อย แรงดึงนั้นลากผมลงช้าๆดินอัดแน่นเสียดสีกับผิว ความเย็นกัดลึกถึงกระดูก ลมหายใจผมสั้นลง อกเหมือนถูกกดด้วยหินหนัก เสียงหัวใจเต้นสะท้อนในกะโหลก ผมหลับตา แต่ภาพยังคงชัด สุสานนั้นอยู่ตรงหน้า แสงเทียนนับร้อยล้อมรอบ เปลวไฟนิ่งสนิท ไม่มีลมแต่ความหนาวยังแผ่ซ่าน เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบผม พื้นดินยุบตัวตามจังหวะ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าทุกครั้ง เหมือนพูดจากในอกผมเอง มันถามถึงคำสัญญา ถามถึงของตอบแทน น้ำเสียงแฝงความไม่พอใจ ผมส่ายหัว แต่คอขยับไม่ได้ ดินรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆมือสีคล้ำอีกหลายคู่โผล่ขึ้น เล็บยาวเต็มไปด้วยดิน จับแขนผมพร้อมกัน ความเจ็บแล่นวาบ เหมือนเส้นเอ็นกำลังฉีก เสียงกระดูกดังเบาๆ ภาพตึกสูง ห้องทำงานหรู เก้าอี้ท่านประธาน ทุกอย่างแตกสลาย เหมือนกระจกถูกทุบ เศษสภาพร่วงลงดิน เสียงหัวเราะดังพร้อมกัน รอบทิศ ก้องจนหูชา ดวงตาหลายคู่เปิดขึ้นในความมืด แววตาไร้แววชีวิต จ้องตรงมาที่ผม พื้นดินใต้ตัวผมขยับ เหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังหายใจ ยุบและพองเป็นจังหวะ กลิ่นดินเปลี่ยน เป็นกลิ่นคาว แทรกด้วยกลิ่นธูปเก่า ผมรู้สึกถึงบางอย่าง ซึมเข้ามาในร่าง เย็นและหนัก เสียงในหัวเริ่มทับซ้อน เรียกชื่อผมซ้ำไปมา จนแยกไม่ออกว่าเสียงไหนเป็นของใคร ผมพยายามคิด พยายามจำว่าผมเป็นใคร แต่ความคิดพร่าเลือน ชื่อของผมค่อยๆจาง เหมือนถูกลบออก แทนที่ด้วยชื่ออื่น ป้ายหินตรงหน้าส่องแสง ตัวอักษรใหม่ค่อยๆปรากฏ เป็นชื่อผมในแบบที่ไม่คุ้นเคย มือทั้งหมดคลายออกพร้อมกัน ร่างผมหล่นลง กระแทกกับดินเย็นเฉียบ ความเงียบปกคลุม ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ ผมลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องทำงาน แสงเช้าส่องผ่านกระจก ทุกอย่างดูปกติ เอกสารวางเรียบร้อย โทรศัพท์สั่นเบาๆ ข้อความแสดงบนหน้าจอ ตัวเลขกำไรเพิ่มขึ้นอีก ชื่อบริษัทขยายใหญ่ แต่ใต้โต๊ะ มีดินเปียกติดอยู่ เป็นรอยมือใหม่สด ผมยกมือขึ้นดู เล็บมีคราบดินฝังแน่น กลิ่นสุสานติดอยู่ไม่จาง เสียงเคาะดังจากใต้พื้น ช้า หนัก สม่ำเสมอ ผมนั่งนิ่ง หัวใจเต้นตามจังหวะนั้น ราวกับถูกควบคุม เสียงทุ้มต่ำดังแผ่ว เหมือนมาจากไกล แต่ชัดในหัว มันบอกให้ผมจำ บอกว่าที่นี่คือบ้าน และผมยังต้องตอบแทนอีกมาก เสียงเคาะยังไม่หยุด ดังสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกา นับเวลาที่ผมไม่อาจหนี ผมลุกจากเก้าอี้ พื้นเย็นกว่าทุกวัน ฝ่าเท้าสัมผัสความชื้น พรมราคาแพง มีคราบดินซึมขึ้นมา เป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นสุสานแผ่เต็มห้อง อากาศหนัก หายใจลำบาก กระจกสะท้อนเงาผม แต่เงานั้นขยับช้ากว่า รอยยิ้มไม่ตรงกับใบหน้า เสียงเคาะเปลี่ยนจังหวะ เร็วขึ้น เหมือนเร่งเร้า ผมก้มมองพื้น รอยร้าวเล็กๆปรากฏ ค่อยๆแยกออก เสียงดินถล่มเบาๆดังขึ้น กลิ่นคาวลอยแรง หัวใจผมเต้นไม่เป็นจังหวะ นิ้วมือสีคล้ำโผล่ขึ้นมา เล็บขูดพรม เส้นใยขาดกระจาย ผมถอยหลัง หลังชนผนัง ความเย็นแทรกผ่านเสื้อ เสียงหายใจหนักดังขึ้น ใกล้ ใกล้จนผมรู้สึกได้ พื้นแตกออกกว้าง หลุมมืดเผยตัว ลึกจนมองไม่เห็นก้น เสียงเรียกชื่อผมดังจากข้างล่าง หลายเสียงซ้อนกัน เต็มไปด้วยความคาดหวัง ภาพอดีตไหลย้อน คืนสุสาน ธูปในมือ ความเร่งรีบ ความไม่รู้ ความโลภที่ซ่อนอยู่ มืออีกหลายคู่ยื่นขึ้นมา ช้า มั่นคง ไม่ลังเล ผมรู้สึกว่าร่างกายเบา เหมือนถูกดึงวิญญาณออก ความคิดเริ่มพร่า เสียงโทรศัพท์ดัง สายจากผู้ถือหุ้น เสียงแสดงความยินดี ตัวเลขกำไรพุ่ง ชื่อเสียงขยาย อำนาจล้อมรอบ แต่เสียงเหล่านั้นค่อยๆไกล ถูกกลบด้วยเสียงดิน และเสียงหัวเราะต่ำ ผมก้าวถอยอีกครั้ง แต่พื้นด้านหลังยุบ ขอบหลุมแตะส้นเท้า มือสีคล้ำจับข้อเท้าผม แน่น เย็น ไร้ความปราณี ความทรงจำใหม่หลังไหล ไม่ใช่ของผม แต่เป็นของพวกมัน ภาพคนมากมาย ไหว้ผิด ขอผิด และหายไป เสียงในหัวบอกว่า ผมไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้าย พื้นห้องสั่นแรง ตึกทั้งหลังคราง เหมือนสิ่งมีชีวิตตื่น ผมรู้สึกถึงตำแหน่ง ที่สูง ที่ผมยืนอยู่ ไม่ใช่ยอดบริษัท แต่เป็นปากหลุม ที่เปิดรอ เสียงเคาะหยุดลงทันที ความเงียบเข้าครอบงำ หนักจนเจ็บหู มือทั้งหมดหยุดนิ่ง ราวกับรอฟังคำตอบ ที่ผมยังไม่ทันพูด ลมหายใจผมสั่น อกแน่น ดินเริ่มไต่ขึ้นถึงข้อเท้า ชื่อผมถูกกระซิบอีกครั้ง ชัด ช้า เหมือนสลักลงหิน และผมเริ่มรู้สึกว่า ชื่อของผม ไม่ใช่ของผมอีกต่อไป ความคิดผมแตกกระจาย เหมือนดินที่ถูกขุดซ้ำ ไม่มีชิ้นไหนสมบูรณ์ เสียงในหัวเงียบลงชั่วขณะ เหลือเพียงลมหายใจ หนัก ชื้น ผมมองมือของตัวเอง ผิวเริ่มหม่น เส้นเลือดดำคล้ำขึ้น เล็บยาวขึ้นทีละน้อย คราบดินฝังแน่น เหมือนฝังมานาน พื้นห้องค่อยๆเปลี่ยน จากกระเบื้องเงา เป็นดินร่วนสีคล้ำ กลิ่นหญ้าแห้ง กลิ่นธูปเก่า กลิ่นความตาย ผนังห้องละลาย เผยให้เห็นหลุมศพเรียงราย ไม่มีขอบเขต ท้องฟ้ามืด ไร้ดาว ไร้แสงจันทร์ เสียงลมพัด แต่ไม่เย็น กลับอุ่นเหมือนลมหายใจ เงาคนยืนล้อมรอบ ไม่มีหน้า ไม่มีตา ทุกเงาก้มมองผม เหมือนกำลังตัดสิน เหมือนรอพิธี เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นอีกครั้ง สงบ มั่นคง เด็ดขาด มันบอกว่าผมได้รับเลือก บอกว่าผมเหมาะสม บอกว่าผมจำเป็น ผมพยายามปฏิเสธ แต่คำพูดไม่ออก เสียงติดอยู่ในอก ดินไต่ขึ้นถึงเข่า ความเย็นซึมเข้าสู่กระดูก แต่ไม่มีความเจ็บ มีเพียงความว่าง และการยอมรับที่คืบคลาน ภาพชีวิตผมฉายซ้ำ ความจน ความหิว ความอับอาย ภาพเงิน ภาพอำนาจ ภาพคนก้มหัว ทุกภาพเชื่อมกัน ด้วยหลุมเดียว หลุมที่ผมไหว้ผิด เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบตัว ไม่เยาะ ไม่โกรธ แต่พอใจ ผมรู้สึกถึงน้ำหนักใหม่ ตำแหน่งใหม่ ที่ไม่ได้อยู่บนโลก ดินปิดถึงเอว แล้วถึงอก การหายใจเริ่มยาก แต่ผมไม่ดิ้น ไม่ร้อง ไม่ขอ เพราะบางอย่างในใจบอกว่า นี่คือหน้าที่ นี่คือการตอบแทน มือทั้งหมดปล่อยผมพร้อมกัน ร่างผมทรุด แต่ไม่ล้ม ผมยืนอยู่กลางสุสาน ในร่างที่ไม่คุ้น สายตาคมชัดในความมืด เงาทั้งหมดค่อยๆก้ม ความเงียบเต็มไปด้วยการยอมรับ เหมือนพิธีเสร็จสิ้น เสียงทุ้มต่ำหายไป เหลือเพียงเสียงลม และเสียงดินกลบหลุม ผมก้มมองหลุมตรงหน้า ป้ายหินใหม่ตั้งอยู่ ชื่อผมสลักลึก ผมสัมผัสตัวอักษรนั้น ความเย็นไม่รบกวนอีก กลับรู้สึกคุ้นเคย ใกล้ออกไป ผมเห็นคนเดินเข้ามา ถือธูปในมือ แสงเทียนสั่นไหว ความลังเลในดวงตา เหมือนผมในวันนั้น ผมยืนมอง เงาของผมทอดยาว ปกคลุมหลุมศพ และเสียงในอกผม เริ่มกระซิบเรียกชื่อเขา อย่างแผ่วเบา อย่างอดทน ชายคนนั้นหยุดยืน มือสั่นเล็กน้อย ธูปเอียงจนเท่าร่วง ผมมองเห็นลมหายใจเขา สั้น ถี่ เต็มไปด้วยความกลัว สายตาเขากวาดมองสุสาน เหมือนรู้สึกว่ามีใครจ้อง ทั้งที่ไม่เห็นอะไร ผมก้าวเข้าใกล้ พื้นดินไม่ส่งเสียง เงาของผมกลืนเงาเขา เขาสะดุ้ง หันมองรอบตัว หัวใจเต้นแรงจนผมสัมผัสได้ กลิ่นความหวังลอยออกมาจากเขา ปนกับกลิ่นความสิ้นหวัง กลิ่นเดียวกับที่ผมเคยมีก่อนหน้านี้ เขาคุกเข่าลง ปักธูปอย่างเร่งรีบ ไม่อ่านชื่อบนป้ายหิน เสียงในอกผมสั่น ความหิวตื่นขึ้น ความต้องการเก่าเริ่มขยับ ลมพัดผ่านสุสาน เปลวเทียนไหวแรง เงาหลุมศพยืดยาว เขาหลับตา พึมพำคำขอ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ผมได้ยินทุกคำ ชัด ลึก เหมือนสลักในดิน พื้นใต้เข่าเขาเย็นลง ความกลัวแทรกผ่านผิว เขาขมวดคิ้ว ผมยืนอยู่ด้านหลัง ใกล้จนได้ยินเสียงกลืนลม ใกล้จนได้กลิ่นเหงื่อ ผมเอื้อมมือออก นิ้วเย็นเฉียบ แต่หยุดไว้กลางอากาศ ความทรงจำเก่าฉายขึ้น คืนที่ผมคุกเข่า คืนที่ผมเลือกผิด เสียงในสุสานเงียบลง เหมือนทุกอย่างหยุดฟัง รอฟังการตัดสิน เขาลืมตาขึ้น สายตาฉายแววโล่งใจ เหมือนได้รับคำตอบ ผมรู้สึกถึงแรงสั่น จากใต้ดิน เหมือนหัวใจอีกดวงเต้น เสียงกระซิบเริ่มดัง ไม่ใช่จากผม แต่จากหลุมรอบข้าง หลายเสียง หลายชื่อ หลายความหิว ผมกำมือแน่น ความรู้สึกตีกันในอก เย็นและหนัก เขาลุกขึ้นยืน หันหลังให้หลุม เตรียมเดินจากไป ผมก้าวตาม เงาของผมไล้ตามส้นเท้าเขา ช้า มั่นคง พื้นดินเริ่มสั่น เบา แทบไม่รู้สึก เขาหยุด หันกลับมาอีกครั้ง เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง สายตาเขาสบกับความว่าง แต่ร่างกายสั่น สัญชาตญาณเตือนภัย ผมยืนตรงหน้าเขา แม้เขาไม่เห็น แต่หัวใจเขารับรู้ ธูปในมือเขาดับ ควันขาวลอยขึ้น บิดเบี้ยว ผมก้มมองหลุมศพ ชื่อบนป้ายส่องแสงจาง ราวกับรอการเติมเต็ม เสียงในอกผมกระซิบ ช้า หนัก อดทน ลมพัดอีกครั้ง เทียนดับพร้อมกันทั้งสุสาน ความมืดกลืนทุกอย่าง เมื่อแสงสุดท้ายหายไป ผมยืนอยู่คนเดียว พร้อมความหิวที่กลับมาอีกครั้ง ความมืดแน่นหนา เงียบจนได้ยินเสียงดินขยับ ใต้ฝ่าเท้าของผม ผมสูดลมหายใจลึก กลิ่นความกลัวหลงเหลือในอากาศ จางช้าเหมือนควันธูป สุสานกลับมาสงบนิ่ง หลุมศพเรียงราย ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ใต้ผิวดิน เสียงกระซิบยังเคลื่อนไหว เหมือนคลื่นช้าๆ ผมเดินผ่านป้ายหิน ชื่อมากมาย บางชื่อคุ้น บางชื่อเลือน ทุกชื่อมีเรื่องราว ทุกหลุมมีคำขอ ทุกคำขอมีราคา ลมพัดผ่านร่างผม ไม่หนาว ไม่อุ่น เหมือนไม่มีตัวตน ผมเริ่มแยกไม่ออก ว่าผมเดิน หรือสุสานกำลังเคลื่อน เสียงฝีเท้าคนดังไกล อีกคนหนึ่งกำลังมา อีกความหวังกำลังเข้าใกล้ หัวใจที่ไม่ใช่ของผม เต้นแรงขึ้น ความหิวขยับตัว ผมยืนรอ ไม่รีบ ไม่เร่ง เวลาในที่นี้ไม่เดิน มันแค่สะสม เหมือนดินทับถม เงารอบตัวขยับเล็กน้อย ไม่ใช่การตื่น แต่เป็นการรับรู้ ผมสัมผัสได้ถึงสายตา จากทุกหลุม ทุกป้าย พวกเขารอ เหมือนผมรอ ในคืนก่อนหน้านี้ เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้น กรวดดังกรอบแกรบ จังหวะไม่มั่นคง แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องมา สั่นไหว ไม่แน่ใจ ผมเห็นใบหน้าอีกคน เต็มไปด้วยความหวัง ปนความสิ้นหวัง เขาหยุด มองไปรอบๆ เหมือนรู้สึกถึงบางอย่าง ผมยืนอยู่ตรงนั้น เงาของผมทอดยาว กลืนเงาของเขา ลมพัด ธูปในมือเขาสั่น เถ้าร่วงลงดิน เสียงในอกผมเริ่มดัง ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นความเคยชิน ผมจำได้ ว่านี่คือจุดเริ่ม ไม่ใช่จุดจบ ผมก้าวเข้าใกล้ พื้นดินนิ่ง ราวกับกลั้นหายใจ สุสานทั้งผืน เงียบงัน เหมือนรอฟังคำขอใหม่ และในความมืดนั้น ผมยืนอยู่ พร้อมจะฟังอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงกรวดดังชัด เหมือนเคาะประตู มือเขากำธูปแน่น นิ้วขาวซีด ลมหายใจสั่น ผมยืนมอง ไม่ขยับ ไม่เร่ง ความเงียบหนาแน่น จนเสียงหัวใจเขาดัง เหมือนกลองในอก เขาหยุดตรงหน้าหลุม ก้มมองป้ายหิน อ่านชื่อไม่ชัด แสงจากโทรศัพท์สั่น เงาตัวอักษรบิดเบี้ยว เหมือนชื่อเปลี่ยนรูป เขาขมวดคิ้ว ลังเล แต่คุกเข่าลง เขาไหว้ ช้า เงอะงะ ธูปปักลงดิน ควันลอยต่ำ วนรอบข้อเท้า พื้นเย็นลงทันที ความกลัวไหลขึ้น ตามกระดูก ผมรู้สึกถึงคำขอ ยังไม่เอ่ย แต่ดังแล้ว คำขอแบบเดียวกับผม อยากพ้น อยากได้ อยากมี เสียงใต้ดินขยับ เบา พร้อมเพรียง ผมหลับตา ภาพอดีตผุดขึ้น ซ้อนทับ คืนเก่า มือสั่น หัวใจเร่ง ผมลืมตา เงาของผมยาวขึ้น คลุมไหล่เขา เขาสะดุ้ง เงยหน้า มองความว่าง คอเขาแห้ง กลืนลมดัง เหงื่อไหล เสียงกระซิบเริ่ม ไม่ดัง แต่ชัด เขาได้ยิน ผมรู้ จากดวงตา ความหวังสว่างวาบ แทนที่ความกลัว ชั่วพริบตา เขาพูดคำขอ เสียงสั่น แต่เด็ดเดี่ยว คำขอลอยลงดิน เหมือนเมล็ด ที่ถูกฝัง พื้นใต้เข่าอุ่น แล้วเย็น สลับกัน ดินยุบเล็กน้อย เหมือนพยักหน้า รับรู้ ผมถอยหนึ่งก้าว ปล่อยให้เงียบ ทำงาน เสียงหายใจรอบด้าน หนัก พร้อมกัน หลุมใกล้เคียงสั่น ป้ายหินสั่น ตัวอักษรส่องแสง เขายิ้ม โล่งใจ ไม่รู้ราคา ผมยืนมอง ความรู้สึกหนัก แต่คุ้น ธูปมอด ควันจาง คำสัญญาคงอยู่ เขาลุกขึ้น ปัดเข่า หันหลัง ผมตาม เงาติด ไม่ห่าง ทุกก้าวของเขา มีดินตาม เงียบงัน เมื่อเขาพ้นรั้ว สุสานกลับนิ่ง เหมือนไม่มีใครมา ผมหันกลับ มองหลุม มองชื่อ ตัวอักษรลึกขึ้น ชัดขึ้น รอวันเติม เสียงใต้ดินสงบ ความหิวหลับ ชั่วคราว ผมยืนอยู่ ในความมืดเดิม ตำแหน่งเดิม คืนยาว ไม่สิ้น เพียงรอ และผมก็รอ เหมือนที่เคย เหมือนที่ต้องเป็น